สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะได้เวลามาเช็คลมฟ้าอากาศกับปอปลากมลเนตรค่ะทั่วไทยยังมีฝนตกถึงตกหนักมากบางพื้นที่นะคะเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมนะคะทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่ปกคลุมบริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียส่งผลให้วันพรุ่งนี้หนึ่งมิถุนายนค่ะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ของภาคอีสานและภาคใต้โดยภาคอีสานนะคะฝนจะตกหนักที่เลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารขอนแก่นส่วนที่ภาคใต้นะคะฝนจะตกหนักบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคค่ะคือที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงนะคะบริเวณทะเลอันดามันคลื่นจะสูง สองถึงสาม เมตรค่ะจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรอ่าวไทยตอนบนนะคะคลื่นสูงสองเมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะซึ่งเรือเล็กนะคะบริเวณทะเลอันดามันยังควรที่งดออกจากฝั่งในระยะนี้ไปจนถึงวันที่สองมิถุนายนนี้ค่ะคราวนี้เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้กันค่ะ ภาคเหนือนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบค่ะอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสี่องศาสูงที่สุดสามสิบหกองศาภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบและฝนตกหนักบางแห่งนะคะอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสี่องศาสูงที่สุดสามสิบหกองศาภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบค่ะอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสี่องศาสูงที่สุดสามสิบเจ็ดองศา ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสี่องศาสูงที่สุดสามสิบห้าองศา ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบเลยนะคะและฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสี่องศาสูงที่สุดสามสิบเอ็ดองศาค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบนะคะส่วนมากฝนจะตกระหว่างช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบเจ็ดองศาสูงที่สุดสามสิบหกองศา ส่วนปริมาณฝนย้อนหลังรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะพื้นที่ที่ฝนตกหนักมากที่สุดคือที่อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬค่ะค่าฝนนั้น หนึ่งร้อยสามจุดแปด มิลลิเมตรนะคะรองลงมาคือที่ตะกั่วป่าจังหวัดพังงา เก้าสิบหกจุดห้า มิลลิเมตรและที่อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี แปดสิบสามจุดห้า มิลลิเมตรค่ะอยู่ในเกณฑ์ฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะขณะที่ปภ.ก็เตือนพื้นที่นะคะที่รับเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากภาคเหนือนะคะที่จังหวัดน่านค่ะอำเภอบ่อเกลืออำเภอปัวค่ะที่ภาคใต้นะคะจังหวัดระนองที่อำเภอเมืองอำเภอกะเปอร์อำเภอสุขสำราญจังหวัดพังงานะคะที่อำเภอคุระบุรีอำเภอตะกั่วป่าอำเภอตะกั่วทุ่งอำเภอท้ายเหมืองและอำเภอกระปงค่ะสำหรับภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังคลื่นลมแรงในหกจังหวัดนะคะคือที่ระนองค่ะอำเภอเมืองนะคะอำเภอสุขสำราญอำเภอกะเปอร์ค่ะจังหวัดพังงาอำเภอเมืองอำเภอเกาะยาวอำเภอทับปุดอำเภอตะกั่วทุ่งอำเภอท้ายเหมืองอำเภอตะกั่วป่าอำเภอคุระบุรีค่ะที่ภูเก็ตนะคะอำเภอเมืองอำเภอกระทู้อำเภอถลางจังหวัดกระบี่นะคะที่อำเภอเมืองอำเภออ่าวลึกอำเภอคลองเหนืออำเภอคลองท่อมค่ะและอำเภอเกาะลันตา จังหวัดตรังนะคะที่กันตังสิเกาอำเภอปะเหรียญอำเภอหาดสำราญค่ะและที่จังหวัดสตูลนะคะอำเภอเมืองอำเภอทุ่งว้าอำเภอละงูอำเภอมะนังค่ะช่วงนี้คุณผู้ชมนะคะอย่าลืมติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดกันด้วยค่ะหมดเวลาของลมฟ้าอากาศในวันนี้แล้วพบกับปอปลากมลเนตและสุธิดาพยากรณ์ได้ทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย